ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์ ความมืดมัวกัน
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสุขสันต์ปัสกากับพี่น้อง อีกครั้งหนึ่ง เพราะการฉลองปัสกาของเรา เป็นการฉลองทุกวันแต่มีความเข้มข้น ในช่วงที่พระศาสนาจักรได้กำหนดไว้ก็คือ ตั้งแต่วันปัสกา วันพระคริสต์เจ้ากลับคืนชีพเราฉลองไปจนถึงวันฉลองพระจิตเจ้า จึงเห็นว่าพระศาสนาจักรให้คริสตชนเนี่ยมีเวลาอยู่ประมาณ1 เดือนครึ่ง เพื่อให้เขาได้เสริมพลังความเชื่อของเขาว่าองค์พระเยซูเจ้า ผู้ซึ่งมาเกิดเป็นมนุษย์ ได้ไถ่บาปพวกเขาได้ถูกทรมาน ถูกฆ่าตายและได้กลับคืนชีพอย่างจริงแท้ พระวรสารในวันนี้ บอกว่าสตรีสองคน ได้ไปที่พระคูหา แล้วก็ได้พบพระเยซูเจ้า ที่อยู่ข้างนอกพระคูหาบอกว่าจงยินดีเถิด ทั้งสองคนจึงเข้าไปใกล้กอดพระบาทนมัสการพระองค์ พระเยซูเจ้าตรัสว่า อย่ากลัวเลยจงไปแจ้งข่าวแก่พี่น้องของเรา ให้ไปยังแคว้นกาลิเลเขาจะพบเราที่นั่น พี่น้องครับ หัวใจของความเชื่อของเราอยู่ที่การกลับคืนชีพของพระคริสต์เจ้า เมื่อพระคริสต์เจ้าได้กลับคืนชีพแล้วพระองค์จะบันดาลให้พวกเราทุกคน ที่เดินตามพระองค์ในโลกนี้ ด้วยความประพฤติที่ถูกต้อง ด้วยความเชื่อที่มั่นคง เราจะได้ไปอยู่กับพระเป็นเจ้าจะได้กลับเป็นขึ้นมาอย่างรุ่งเรืองอย่างแน่นอน มีภาพยนตร์สองเรื่องที่อยากจะบอกกับพี่น้องในวันนี้ว่า มันมีภาพยนตร์สองเรื่องที่ สร้างเกี่ยวกับชีวิตของพระเยซูเจ้า ทั้งสองเรื่องนั้น มี ความสวยงามในทุกด้าน ดนตรีก็เพราะ ฉากต่างๆก็ดี แต่มีเรื่องหนึ่ง ในสองเรื่องนั้นจบลงที่ พระเยซูเจ้าสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน แล้วก็ จบ ทำให้ประชาชนที่ ไปดูภาพยนตร์รู้สึกหดหู่ใจมาก เพราะว่าเรื่องราวยังไม่จบ แต่ภาพยนตร์จบไปแล้ว ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนั้น ก็สร้างมาจนถึงภาพมหาทรมานความตายและกลับคืนชีพ เป็นภาพที่กลับคืนชีพนี้แหละที่ทำให้ประชาชนได้เข้าใจว่า ความเชื่อทั้งหมดมันอยู่ตรงนี้ ดังนั้นเมื่อ พระเยซูเจ้าได้สิ้นพระชนม์แล้วฝังไว้ในคูหา พระองค์ได้กลับคืนชีพ และบรรดาสานุศิษย์ ได้แห่แหนพระเยซูเจ้ากลับคืนชีพ <coughs> ให้มองดูว่า นี่แหละก็คือธาตุแท้ของความเชื่อของเรา ประชาชนได้เข้าใจในความจริงว่า ในประวัติของพระเยซูเจ้า ถ้าหากไม่มีการกลับคืนชีพ ก็ไม่จบ และพวกเราเองก็เหมือนกันพี่น้อง ถ้าหากเรา จบชีวิตของพระเยซูเจ้า แค่ที่การทรมานเห็นแต่ความทุกข์ยากลำบากแล้วก็จบนั้น มันยังไม่จบสิ้นนะครับ เป็นเรื่องที่ยังไม่จบ เราจะต้องมาดูอีกว่าการกลับคืนชีพของพระเยซูเจ้านั้นเป็นความหวังอันยิ่งใหญ่ และเป็น เหมือนกับลมหายใจให้พวกเราทุกๆวัน บอกว่าพระองค์กลับคืนชีพพระองค์จะทำให้เรากลับคืนชีพด้วยเช่นกัน เราจึงสามารถทนความทุกข์ยากลำบากต่างๆเพราะเห็นแก่พระองค์ดังที่พระองค์ได้ทนความทุกข์ยากลำบากต่างๆเพื่อเห็นแก่พวกเรา ก็ขอให้ปัสกานี้จงนำความชื่นชมยินดีมาให้พี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์